ดีค่ะ
ดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ อาจารย์แนะนำตัวเลยนะครับ อาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ สาขาบางขุนนนท์
ค่ะ
อาจารย์จะสอนทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาช่วง 10 โมงจนถึงเที่ยงนะครับแล้วบางทีถ้ามีภาคพยากรณ์ก็จะต่อช่วงบ่ายให้
ค่ะ
คือบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันธรรมดา อาจารย์ก็จะสอนอยู่ที่วันพฤหัสนะครับ ที่ชมรมโหราโพธิญาณเพชรเกษม 77 นะครับ สอนประมาณ 3 เดือนต่อ 1 คอร์สนะครับ ค่าเรียนก็ไม่แพงมากนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้หยุดโควิดนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็ปิดคอร์สไปเมื่อคือค้างคอร์สตั้งแต่โควิดคราวที่แล้วแล้วล่ะ แล้วก็อาจารย์ก็สอนออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดโดยเลย ตอนนี้ก็เก็บตัวรักษาสุขภาพนะครับ ทั้งผู้เรียนกับผู้สอนนะครับ ก็ถ้าไม่จำเป็นอาจารย์ก็จะไม่ไปไหน ก็จะพยายามอยู่ที่บ้านเพื่อรักษาตัวเองนะครับ แล้วก็ที่มานี้เพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะ <laughs> นะครับ
ไอ้ยะ <laughs> ขนาดนั้นเชียว
ไม่เราคุยกันว่าเราจะพยายามที่จะเอาออนไลน์
ค่ะ
แล้วก็ต่างคนต่างพูดกันเนี่ย แต่ทีนี้ดูแล้วมันไม่มัน แต่อนาคตไม่แน่นะแต่อันนี้พูดไว้ก่อน
อือฮึ ค่ะ
ก็พยายามจะรวมว่าอาจารย์อยู่บ้านอาจารย์ต่ายอยู่ อาจารย์โอ๊คอยู่ที่แต่จะดึงมาให้มาอยู่ในลักษณะนี้
อือฮึ
นะครับ แล้วพวกเราก็เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มันจะสู้เด็กสมัยใหม่ไม่ได้นะครับ
Low tech low tech
ก็เอาอย่างนี้แล้วกันว่าอัดอย่างนี้ดีกว่า ท่านผู้ชมคงได้มีรอยยิ้ม
อือฮึ
นะครับ แล้วก็เดือนหนึ่งก็แค่2ครั้งนะครับ แล้วเราก็รักษาสุขภาพกันแบบ อย่างนี้เลย
สุดติ่งกระดิ่งแมวกัน
กินไข่ต้มวันละลูก
กินน้ำกระชาย
<laughs> รักษานะครับ รักษา
จ้ะ
โอเคครับ
นะ
จ้ะ
ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งคือชมรมโหราโพธิญาณจะเปิดสอนเมื่อไหร่เราจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะในส่วนของตรงนี้เนาะ
ครับ จ้ะ ครับ ครับ
แล้วก็แจ้งข่าวบุญ
จ้ะ
นะคะ ช่วงนี้ข่าวบุญรุนแรงมากเลยตอนนี้ก็คือเป็นข่าวบุญที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ครับ
ก็คือในเรื่องของเครื่องช่วยหายใจ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เครื่องช่วยหายใจราคาสูงมาก
จ้ะ
ราคา 200,000 กว่าบาท
นะครับ อือฮึ
เนาะ อาจารย์ไปเช็คราคามาตกใจ
ครับ
นะคะ ก็เลยต้องใช้อัดแล้วปัจจัยที่นำมาเสนอที่เขามาร่วมบุญเนี่ย
ที่มาร่วมกันมันไม่ถึงมันหลักหมื่นครับนะครับ
มันหลักหมื่นต้นๆนะ อาจารย์ก็เลยจะต้องขอเป็นเครื่องผลิตออกซิเจนแทนละกัน เป็นช่วยหายใจเหมือนกัน แต่เป็นเครื่องผลิตออกซิเจนประมาณ 10 ลิตรนะคะ
นะครับ
ประมาณนี้แล้วก็เอาไปให้กับโรงพยาบาลสงฆ์
ที่โรงพยาบาลนะครับก็อาจจะเป็นเร็ว
นะคะหรือไม่ก็เดี๋ยวดูปัจจัยถ้ามีมูลค่าของเงินที่เข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเครื่องดูดเสลดนะคะ
ๆครับ นะครับเราก็จะทำแบบเต็มที่แล้วก็
ค่ะ
แจ้งข่าวในทาง Facebook นะครับเร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ
เพราะถ้า
ค่ะ
YouTube เนี่ยมันเจอกันแค่2ครั้งนะครับ
ใช่
ติดตามทางเฟซของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวได้
ค่ะ
อาจารย์ต่ายได้
ก็อย่างงวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์ต่ายลงให้ค่ะว่างวดนี้อาจารย์ชอบเลข1และเลข9
ครับ ครับอือฮึ
นะคะประมาณนี้ก็ ก็จะมีความโชคดีเกิดขึ้นเฮงๆปังๆ
ก็ เฮงๆปังๆเลยใครไปรูดก็ถูกนะครับ
ใช่ใครรูดก็ถูกเอาประมาณนี้แหละ
แต่ถ้าเป็นเลขดังๆก็
เนาะ
ราคาก็ไม่ถูก นะครับ
<laughs> จ้ะนะประมาณนี้ก็ติดตามข่าวสารของอาจารย์ต่ายกับอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวได้ใน Facebook กัน
เพราะถ้าอาจารย์เจออาจารย์ก็จะลงแบบแชร์ไปให้นะครับ
นะคะ ใช่ แล้วก็เราคงอาจจะต้องโชว์ผลงานกันก่อนนะคะ
ได้เลยครับ
ในส่วนของปฏิทินเนาะ
ครับ
นะคะ
ปฏิทิน
แล้วก็
นี่นะครับปฏิทิน
อาจจะโชว์ผลงานในส่วนของ เลขเด็ดตาทิพย์ก่อนนะคะ
เอาครับเลขเด็ดตาทิพย์ก่อน
<laughs> นะคะเอาเลขเด็ดตาทิพย์ก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
ผลงานของเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ
จ้ะ
งวดที่แล้วอาจารย์เน้นบอกว่าเน้น1 1 อะไร1
ครับ
4แบบนี้ค่ะ
ครับ
นะคะมั่นใจว่าทุกๆคนคงจะได้ยินได้ฟังกันนะคะและอีกงวดหนึ่ง3ตัวล่างก็คือ843นะคะอีกอันหนึงก็คือ615 นะคะประมาณนี้3ตัวหน้า
ครับ จ้ะ ครับ
เนาะ
นะครับ
โอเคค่ะ
สำหรับงวดนี้
สำหรับงวดนี้เลขเด็ดตาทิพย์ตามไปดูค่ะ
ตามไปดูนะครับ
ตามคลิปนั้นไปเลยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็เรามาดูเลขดับกันนะคะ
เลขดับ
เลขดับของงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ79
ครับ
ไม่มีนะคะไม่มีแสดงว่าเลขดับของเราเป็นยังไงคะ
ดับบน เอาอยู่ครับ
เอาอยู่ค่ะนะคะเอ๊ะเอาอยู่ทุกงวดเลยนะคะ
จ้า ครับ ก็ตัดทอนเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขน้อยให้
ทอนค่าใช้จ่าย
น้อยลง
ค่ะบางท่านยังสงสัยอยู่ว่า เลขดับ
ครับ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่ามืด
เลขดับก็คือไม่มาค่ะค่ะพูดง่ายๆก็คือไม่มานั่นเองนะคะจะได้ลดต้นทุนในการเสี่ยงโชคไปได้นะคะในส่วนหนึ่ง
<laughs> ครับ จ้ะ คือคัดตัวออกคัดตัวออกคัดตัวออก
แต่ถ้าท่านอยากเล่นก็เล่นให้น้อยหน่อยก็แล้วกันเพราะอาจารย์วิเคราะห์มาแล้วว่ามันไม่น่ามานะคะประมาณนี้
อ่า ครับ ครับ
ส่วนแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเลขดับตัวนี้เอาไปเล่นดับไปเล่นเด่นล่างไม่ใช่นะคะ
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะดับก็คือดับ
อ่าฮะ คือข้างบนอย่างเดียว
ค่ะส่วนคุณจะเล่นเด่นล่าง
ของอาจารย์โอ๊ค
ก็คงต้องบอกว่าแล้วแต่
ของอาจารย์โอ๊ค
<laughs> นะคะ
นะครับ
ส่วนของอาจารย์โอ๊คนะคะ
อ่า
ส่วนของอาจารย์โอ๊คนะคะงวดที่แล้วอาจารย์โอ๊คบอกแล้วค่ะว่า
ก็ ตรงๆเลย
เด่นที่เพชฌฆาตฤกษ์กับราชาฤกษ์นะคะ
ราชา
แล้วก็ให้ท่านไปดูนะคะว่าอาจารย์โอ๊คพูดจริงหรือเปล่าและงวดนี้เพชฌฆาตกับราชาฤกษ์เลขที่เด่นก็คือ14ค่ะนะคะ
ครับ จ้ะ นะครับ
ประมาณนี้ก็ต้องแสดงความดีใจกับแฟนคลับของเราทุกๆคนที่มี
วันนี้ถูกเยอะครับถูกเยอะ3ตัวด้วย
ถูกค่ะแฟนคลับเราถูกเยอะมากเลยเนาะนะคะประมาณนี้แล้วก็
นะครับ 3 ตัวด้วย2 ตัวครับ ครับ จ้ะ
ราศี
ราศีก็เข้านะครับแล้วก็
ก็เข้าอยู่ในราศีสิงห์ก็คือเลข4114 นั่นเองก็ต้องแสดงความดีใจด้วยเนาะ
จ้ะ จ้ะโอเค จ้ะประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะ
ครับ
ก็ตอบ
ที่ถูก 3ตัวเกี่ยวกับหินเนาะ
ใช่ก็คือ
นะครับ
มีแฟนคลับเขาบูชาหินไปแล้วก็มาคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปของ
ครับ ลาวที่เมื่อกี้เราออกสด
ลา ฮานอยค่ะว่าเขาได้บูชาหินไหมเศรษฐีเส้นนี้ไป
ฮานอยฮาตอย สดๆร้อนๆเลย
แล้ว สดๆร้อนๆเลยว่านี่คือการ confirm ของลูกแฟนคลับเราของ
ที่เราออก ใช่ แฟนคลับ
ที่ได้บูชาหินไปนะคะเขาบอกว่าเขาเห็นเลขขึ้นอยู่บนหมายเลข 657
ครับ แฟนเขา เขาบอกแฟนเขาขึ้นที่เห็น5 6 5 7
567 แล้วแกก็เลยเผื่อกลับด้วยเพราะอาจารย์บอกแล้วว่า6กับ9ตัวเดียวกันขอแค่ตัวเดียวไม่เอาตัวอื่น
6 5 7 กับ ครับ
นะคะแกก็เลยกลับเลข9มาเป็นเลข 6 นะคะ
เพิ่มเติมไป 957 ถูกอีก
ก็เติมอีกชุดหนึ่งก็คือ957ก็เลยถูก 3ตัวโต๊ดก็ต้องดีใจด้วยนะคะสำหรับคนมีโชค
ครับ ทั้ง 3 ตัวทั้ง2ตัว
ใช่ถูกต้องถูกต้องอู้ดีใจจริงๆเขาบอกว่าเหตุผลของการที่บูชาหินไปแล้วยังไม่พอก็บูชาแผ่นพระราหูของอาจารย์เตี๋ยวไปด้วยนะคะ
เขียนมาบอก ครับ ครับ นะครับแผ่นพระราหูก็
ค่ะ
ไว้ นะ
ค่ะ
จะกี่แผ่นก็ได้ครับ
ค่ะ
ยิ่งเยอะยิ่งดี
ใช่ถูกต้องค่ะ
นะครับให้ลูกให้หลานให้กันด้วยนะครับหลายๆอย่างครับ
นะคะ นะคะ น้องแอดมินเข้ามายังคะ
กำลังจะโชว์ปฏิทินครับ
อ่ะ
ยังไม่มา
ยังไม่มา
อย่างนั้นเรา
งั้นเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนเรา
นะครับ
มาในเรื่องของ
ทักษาเลย
ทักษะกันก่อนนะคะเดี๋ยวแอดมินมาแล้วเราค่อยมาโชว์ในส่วนของปฏิทินว่า
นะครับ โชว์ปฏิทินว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง
งวดนี้ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยโอ้โหมหัศจรรย์อะไรขนาดนั้นเอามาแล้วค่ะ
ครับมาพอดีเลย
นะคะ
อายุยืน
อายุยืนนะคะแต่จะไม่ยืนตอนนี้นะคะ
หมื่นหมื่นปีแห่งแห่งแห่ง
นะคะโอเคค่ะในงวดของวันที่17มกราคมโชว์ผลงานกันก่อนนะคะว่าของเราอ่ะเด็ดแค่ไหนเชียวเนาะ
<laughs> จ้ะ เส้นนี้นะครับ
นะคะในวันที่17มกราคมเราให้เด่นอยู่ที่เลข3นะคะเลขที่ออกก็คือ95กับ51ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็3ตัวล่างก็คือ935ค่ะ
จ้ะ
นะแล้วก็งวดของวันที่16กุมภาพันธ์เราให้เด่นอยู่ที่เลข3กับ9นะคะเลขที่ออกก็คือ39ค่ะ
ครับ
นะคะต้องดีใจจริงๆเนาะสำหรับงวดของวันที่1มีนาคมนะคะเราให้เด่นอยู่ที่เลข5กับเลข7 นะคะแล้วก็
ครับ
มี73แล้วก็38บนนะคะแบบนี้ค่ะต้องแสดงความดีใจด้วยนะคะ
ครับ จ้ะ
แล้วก็งวดของวันที่1เมษายน
จ้ะ
นะคะเราให้เด่นอยู่ที่เลข7เลขที่ออกก็คือ70แล้วก็ข้างล่างก็คือ0550นั่นเองนะคะส่วนของวันที่16เมษายน
ครับ จ้ะ
นะคะเราให้เด่นอยู่ที่เลข5กับ7 เลขที่ออกก็คือ87ค่ะ
ครับ อือฮึ
นะคะแล้วก็เลข5 5 6ล่างเนาะ
ครับ
ส่วนวันที่2พฤษภาคมนะคะเราให้เด่นอยู่ที่เลข2เลขที่ออกก็คือ2772นั่นเองนะคะส่วนวันที่16พฤษภาคมเพิ่งสดๆร้อนๆนี่เองนะคะ
จ้ะ ครับ สดๆ เพิ่งที่ผ่านมานะครับ
ค่ะเราให้เด่นอยู่ที่เลข9กับเลข1นะคะเลขที่ออกก็คือ4114และ9779นั่นเองถูกบน
จ้ะ
ก็ต้องแสดงความดีใจกับแฟนคลับของเราด้วย
แล้วงวดวันที่1มิถุนาล่ะ
1มิถุนาต้องบูชาต้องมาขอ
อ๋อเปิดดูไม่ได้ใช่ไหม
ต้องมาไอ้นี่ค่ะ
โอเคครับ
เราจะเปิดให้ตอนที่
ต้องเป็นสมาชิก <laughs> ที่ซื้อไปแล้ว
หวยออกแล้ว เนาะ
นะครับ
แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ
เพื่อดูผลงาน
ที่เราเจอขึ้นมาแล้วเรารู้สึกประทับใจนะคะเขาบอกว่าอาจารย์ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลย
ว่า ครับ ครับ
นะคะ ขอ3ตัวตรงได้ไหม2ตัวตรงได้ไหม
<laughs>
บอกได้เลยค่ะ ต้อง 4โมงเย็นของวันที่หวยออกเลยนะคะ
ครับ จ้ะ
นะ อย่างงวดที่แล้วก็คงต้อง ล่าสุดก็คือ4โมงเย็นของวันที่1มิถุนาค่ะ ถึงจะบอกได้
ครับ
ไม่มีใครบอกได้จริงๆค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดอาจารย์รู้ว่างวดนี้3ตัวตรงออกอะไรเช่นงวดนี้ออก579แบบนี้นะคะ
ครับ
คุณไม่ต้องแทงค่ะ คุณไปต่อแถวรับคนละ1ล้านบาททันทีเลยค่ะถ้าอาจารย์รู้ไม่รู้จริงๆ
ครับ <chuckles>
ไม่มีใครรู้หรอกค่ะ
ครับ
นะ มันเป็นแค่แนวทางหรือวิธีการ
ครับ
ที่เราคิดค้นกันมานะคะถ้าใช้ประสบการณ์ใช้ความคิดของเรา
ครับใช้ประสบการณ์ ครับ
ขึ้นมา เราทำได้ดีเท่านี้จริงๆ เราทำได้ดีกว่านี้ไม่ได้ค่ะ ถ้าอยากได้ดีขนาด3ตัวตรง
นะครับ ครับ
โต๊ดไม่เอา เอาตรงเลยนะ
ครับ
ขอตอน4โมงเย็นของวันหวยออกค่ะรับรองบอกได้แน่นอน
ไม่ มีอีกวิธีหนึ่งที่เขาทำกันบ่อย
ค่ะ ค่ะ
จุดธูปขอมีเลข3ตัวตรง <chuckles> แล้วแต่โชคของเขา
อันนั้นมันอยู่ <laughs> อันนั้นมันอยู่ที่ดวงและวาสนาของคุณ
ดวงของ แต่ละคนนะครับ
ค่ะ แล้วไอ้ที่จุดๆกันเนี่ย มันก็หลายจุดกันไหม
ครับนะครับ
เนาะ
แต่
และไอ้จุดๆเนี่ยถูกไหม เนาะ
ก็มีถูกมีไม่ถูกนะครับก็แล้วแต่
แล้วแต่ดวงวาสนาดังนั้นทุกอย่างมันเป็นเรื่องของโชควาสนานะคะ
ครับแต่ทางของเราก็คือการคำนวณ
ค่ะ คำนวณมาจากวิเคราะห์จากดวงดาวของวันนั้น
วิเคราะห์นะครับ
ความน่าจะเป็นของวันนั้นมันน่าจะเป็นอะไร เราวิเคราะห์มาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ
จ้ะ
ไม่ใช่บังคับให้คุณซื้อเลขนี้
จ้ะ
นะคะต้องขอประทานโทษจริงๆ
นะครับ
ทำได้แค่นี้จริง
แต่พวกอาจารย์ให้ไปบางครั้งก็คนเลือกก็เลือกกันถูกนะ
ๆค่ะ
เลือกกันถูกนะครับถึงว่ามันหลายตัวแต่ก็เลือกกันถูก
จ้ะ จ้ะ
นะครับแต่ถ้าคิดกันดีๆเนี่ยอาจารย์เคยบอกลูกศิษย์เขาบอกโอ้ทำไมเยอะจังอาจารย์หลายตัว วันนั้น
ก็อยากให้ตัวเดียวเหมือนกัน3 ตัวตรงเลย
ไม่ <chuckles> วันนั้นบอกว่าแทงตัวละบาทดูสิ
ทำไม่ได้
แล้วดูว่ามันกำไรไหม
จะถูกไหม
มันกำไรไหมแล้วมันก็กำไรไง
มันก็กำไรไง แต่คุณอยากได้เยอะไง
<laughs> ใช่อยากได้ตัวอยากได้ 2ตัวอย่างเงี้ย
คุณอยากได้เยอะ อยากได้3ตัวตรงๆเลย ไม่ต้องโต๊ดเลยนะ
จ้ะ
เพราะว่าเศรษฐกิจแย่ตอนนี้ลำบาก
ครับ จ้ะ
อาจารย์น่ะลำบากใจค่ะที่จะให้จริงๆ
นะครับก็พยายามที่ออกไปก็ซื้อลอตเตอรี่เอาอย่างเนี้ยพอได้เห็นเลข
ทำดีที่สุดแล้วค่ะ จ้ะ เราทำดีที่สุดแล้ว แล้วเลขของเราให้ก่อนหวยออกนานมากเลย
จ้ะ
นะคะ
ก็อย่างเราอัดกันวันนี้ก็วันที่18
จ้ะ
นะครับ
จริงๆเราอยากให้คุณมาเรียนดาวนำโชคกับเรามากกว่านะคะ ให้คุณวิเคราะห์เอง คุณจะได้รู้ว่า
คุณจะเอาเลขอะไร
เนาะ
ซื้ออะไร
แล้วคุณซื้อ3ตัวตรงๆ แล้วมาบอกอาจารย์ด้วยนะ
ครับแต่ลูกศิษย์อาจารย์ต่ายเคยมีนะที่สมัยนู้น
นะคะ ค่ะ
ถูกล้านหนึ่งอ่ะ
ถูกมา
<laughs>
นั้นเขาขอ แม่ตะเคียนอังคณาค่ะแต่ว่า
อ๋อของแม่ตะเคียนนะ
มันไม่ใช่หมายความว่าทุกคนจะได้แบบนี้ทุกคนและได้ทุกงวดมันเป็นไปไม่ได้จริงๆนะคะ
จ้ะ ครับ อืม
ขอทำความเข้าใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ
จ้ะ อาจาร
ถ้าคุณรู้
ย์เหนื่อย
ว่าคนไหนสามารถให้คุณได้3ตัวตรงทุกงวดคุณบอกอาจารย์นะคะอาจารย์จะไปสมนาคุณและกราบเท้าค่ะนะขอมอบตัวเป็นศิษย์จริงๆไม่มีปัญญาทำต้องขอประทานโทษด้วยนะคะอย่ามาคอมเมนต์แพงๆแรงๆให้ระคายหู
<laughs> ครับ อาจารย์ อ๋อที่ว่าบาดใจ
ระคายหูมาก
<laughs> ระคายหูนะโอเคครับ
นะคะ โอเคค่ะเรามาดูวันอาทิตย์นะคะต้องชี้แจงเพราะว่า
ผ่านแล้วผ่านไป จ้ะ
ประเภทนี้เยอะไง
อ๋อครับ
ชักเบื่อเนาะนะคะวันอาทิตย์นะคะอาจารย์ให้เลข10
อ๋อ
11 13 18แล้วก็91ค่ะ
ครับ
นะคะ
วันอาทิตย์ได้ Temperance นะครับ Temperance หมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับคนวันอาทิตย์ช่วงนี้อาจจะมีแนวคิดนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนสายงานใหม่นะครับหรืออาจจะเปลี่ยนเรื่องอะไรใหม่ๆเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนช่องอะไรได้หมดเลยนะครับก็
ได้เลขอะไร ค่ะ จ้า
คนวันอาทิตย์ก็ลองดูนะครับว่าอยากเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแล้วถามว่าเปลี่ยนแล้วดีขึ้นไหมช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับคิดวิเคราะห์ก่อนนะครับ
จ้ะ ค่ะ
ดูกำลังเราว่าไหวไหมถ้าไม่ไหวอย่าพึ่งนะครับไพ่ที่อาจารย์บอกมันแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับอย่ามองตรงนั้นแต่ถ้าให้ดีก็คือการเช็คดวงนะครับอันนั้นตอบโจทย์ได้เลยนะโอเคนะครับ
ค่ะ ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะได้หินทีวะ อาจารย์จำได้นะว่าเมื่องวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์บอกอู้หนึ่งเยอะจังเลยไม่รู้หนึ่งเฮ้ยเยอะขนาดนี้สี่ด้วยใช่ไหมอาจารย์เตี๋ยว
ครับ จ้ะ อ่าฮะ ใช่
ถ้าคุณฟังเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าอาจารย์เน้นแล้วเน้นแล้วเน้นอีกนะคะแต่ถามว่าอาจารย์รู้ไหมไม่รู้แต่คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้
จ้ะ ไม่รู้ อ่า
เนาะถ้าคุณช่วยกันฟังรับรองคุณรู้แน่นอนนะคะ
แล้วเลขดับเซียนด้วยนะ
นะคะ
เลขงวดที่ผ่านมานี่ดับเซียนนะเซียนไหนบอกว่าเลขนี้ดังๆดับทุกสำนักเลยน้อยน้อย
ประมาณนั้นเลย ดับหมดเลย เนาะ เราพยายามพูดเลยว่าพยายามทำดีที่สุดแล้วค่ะนะขอให้
จ้ะ นะครับ
เห็นใจเราด้วยเนาะนะคะอาจารย์ได้หินทีวัตนะคะหินทีวัตเนี่ย
ครับ จ้ะ
เป็นหินถ้าถามว่าเจ้าชะตาช่วงนี้เป็นยังไงคนวันอาทิตย์ต้องอึดและอดทนต่อสู้ต่อนะคะเป็นช่วงของคุณจะประสบความสำเร็จนะแต่ไม่ใช่ตอนนี้แต่คุณต้องอดทนและอึดต่อสู้ต่อไป
จ้ะ ครับ อ่ะ
ถึงแม้จะมีคู่แข่งถึงแม้จะมีอุปสรรคปานไหนก็ตามคุณก็จะผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปได้นะคะประมาณนั้น
ครับทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ
ใช่ถูกต้องค่ะต้องรอจังหวะและเวลา
นะครับ ช่วงวิกฤ ตก็ยังมีโอกาสนะครับก็ลองดู
ช่วงนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือคุณต้องรอคอยและ รอคอยอย่างมีการพัฒนานะไม่ใช่รอคอยแบบหายใจรดไปวันๆไม่ได้นะคะ
ศึกษาหาความรู้ จ้ะ ครับรอแต่โชควาสนาก็ไม่ดีครับ
ใช่ถูกต้อง และหินทีวะตัวนี้ประกอบไปด้วยเลข2และ3ค่ะ
ครับ
นะคะแต่งวดนี้อาจารย์พูดเลยค่ะว่า3สวนค่ะ
จ้ะ นะครับ
นะคะ
ต่อไปวันจันทร์นะครับวันจันทร์มีเลข24 26 27 28และ29โอ้โห นะครับแต่ อาจารย์เห็นไพ่และอาจารย์ก็ ร้องโอ้โหเหมือนกัน <laughs> ได้ไพ่ The Tower ช่วงนี้คนวันจันทร์ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องของครอบครัว เรื่องของทุกอย่างที่เข้ามา คนวันจันทร์ต้องใช้
ค่ะ
สติ
ค่ะ
ให้มากๆ อย่าใช้อารมณ์นะครับเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่อารมณ์ร้อนบ้านแตกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนกับไพ่เลยเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอารมณ์ร้อนก็ไปอาบน้ำนะครับ รดน้ำมนต์นะครับ เอาสิ่งเย็นๆเข้าใจหรือวิธีแก้ก็คือไหว้พระสวดมนต์เยอะๆนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็เกิดวันจันทร์แต่อาจารย์ไม่ร้อนนะครับสำหรับไพ่ตรงนี้เพราะอาจารย์ไหว้พระทุกวันเข้าตัวเลย
ไม่ใช่อาจารย์เขาตาติงโน
นะครับ นะครับ
ตาตังยอน
จ้านะครับ ติงต้องอยู่ทุกไปวันๆนะครับ โอเค เลยภาษาเชียงใหม่ ตะติง
ตะตังยอน
ตะตังยอน <laughs> ที่ได้ชื่อนี้มาเพราะอะไรรู้ไหมครับ
แฟนอาจารย์เตี๋ยวตั้ง <laughs> ตาตังยอน
<laughs> ไม่ไปซื้อร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่ง เราแวะไปที่ปั๊มตอนนั้นไปทำบุญกันนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วชื่อร้านจริงๆ เป็นร้านกาแฟ
ตะตัง
แล้วก็ว่า
ตะตังยอน
<laughs> ภาษาเหนือครับ ภาษาเหนือ
เนาะ
ครับ
ก็อาจารย์ได้หินของคำว่าเกโบนะคะหินเกโบเนี่ยเด่นนะคะ
ครับ
ในเรื่องของถ้าถามถึงเรื่องของการศึกษาหาความรู้ถือว่าเด่นแต่ว่าเขาบอกว่าคนวันจันทร์จะเป็นคนมีเสน่ห์น่ารักนะคะ
ว้าว
น่าลากไปทิ้ง
<laughs> โดนเลยไม่น่าว้าวเลย
<laughs> น่ารักนะคะ
<laughs> ครับ
26เป็นคู่ปิ๊งคู่เสน่หาดังนั้นเขาบอกว่า ถ้าถามถึงเรื่องของความรัก
ครับ
ช่วงนี้ระวังเรื่องของความรักจะมีปัญหานะคะเรื่องของรักสามเศร้าได้ไหมได้หรือเรื่องของความรักที่ไม่ได้ดั่งใจได้นะคะ
จ้ะ ครับ อือฮึ
และเลขของมันก็คือ26ค่ะ
ครับโอ้โห
ซึ่งวันนี้อาจารย์ชอบ6ค่ะ
นี่ 26 ก็มีนี่
จ้ะนะ
2 กับ 6 นะครับ
เอ๊ะ
ไม่ใช่ตรงนี้นะ 2 กับ
2 และ 6นะคะต่อไปค่ะวันอังคารค่ะ
6 ครับ วันอังคารได้เลข 30 นะครับ 32 33 80 90 นะครับ อาจารย์ได้ไพ่ Judgment นะครับ ไพ่ของการ ไพ่เวรกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นคนอังคารช่วงนี้ทำบุญเยอะๆนะครับอยากประสบความสำเร็จ
ค่ะ
อยากจะมีโชคมีลาภ อยากจะได้อะไรง่ายๆ ให้หมั่นทำบุญนะครับบุญเท่านั้นที่จะทำให้คนวันอังคารในช่วงนี้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะต่อไปของอาจารย์ต่ายได้หินกูลูสนะคะช่วงนี้มันบอกว่าคนวันอังคารน่ะติดสินบน
ครับ นี่
นะคะ
ใช่ อยาก
ติดสินบน
คล้ายๆไพ่เนาะ ต้องหมั่นทำบุญ
ต้องหมั่นพยายามสร้างกุศลผลบุญให้มากๆนะคะช่วงนี้อาจจะมีศัตรูในที่ลับๆคอยทิ่มแทงคอยให้ร้ายป้ายสีต้องระวังให้เป็นมากๆนะคะระวังตรงจุดนี้นะคะ
ครับ อือฮะ ครับ
ถามว่ารู้สึกไหมรู้สึก <laughs> เจ็บปวด
<laughs> เจ็บปวด <laughs> เลยต้องระบายหน่อย
ต้องระบายนิดนึงนะคะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ หินตรงนี้เลขของมันก็คือ3และ7ค่ะต่อไปค่ะ
แล้วก็แล้วกันไป <laughs> นะครับ
วันพุธค่ะ
วันพุธนะครับ วันพุธได้ 40 46 49 97 98 นะครับ ได้ไพ่ The Emperor นะครับ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการรับภาระนะครับหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบของคนวันพุธไม่ว่าจะเป็นผู้นำครอบครัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หญิงหรือชายก็แล้วแต่ ช่วงนี้จะมีภาระที่หนักอึ้งนิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือรายได้เข้ามา สามารถแก้ปัญหาได้ ครอบครัวก็ไม่มีปัญหามากสำหรับไพ่ใบนี้ครับ
ค่ะส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะได้หินอัลกริสนะคะเขาบอกว่าหินอัลกริส
ครับ
เป็นหินที่ว่าด้วยเกี่ยวกับการ ขอบารมีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเอาได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะชีวิตอาจจะต้องลุยต้องสู้ต้องอึดต้องอดทน
ครับ ครับ
จึงจะชนะและวิงวอนขอประทานโชคลาภวาสนาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้ตรงจุดนี้นะคะ
ครับ จ้ะ
หินอัลกริสของอาจารย์นะคะมีเลข7กับ1ค่ะ
ครับฝังอยู่นะครับฝัง
นะคะ ฝังอยู่ในนี้ลองดูนะคะแต่ว่าลองดูค่ะว่าจะมีโชคลาภไหมต่อไปค่ะ
จ้ะ ครับต่อไปวัน
พฤหัส
พฤหัสนะครับพฤหัสได้52 53 55 56 58นะครับไพ่ของวันพฤหัสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือไพ่ เดี๋ยวนะ จำไม่ได้แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าวันพฤหัสต้องช่วงนี้ต้องออกรบนะครับหรือออกศึกก็พยายามที่มุ่งหน้าในเรื่องของ การงานนะครับให้ออกจากบ้านแล้วก็ ถ้าออกไม่ได้หรือว่าก็ ใช้ออนไลน์นะครับในการแก้ปัญหานะครับคืออย่าอยู่นิ่งถ้าอยู่นิ่งแล้วมันจะทำให้ชีวิต เฉานะครับออกไปข้างนอกเพื่อรับอะไรใหม่ๆนะครับหรือเปิดหูเปิดตานะครับผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับหาสถานที่ที่เราเคยไปมาไปดูแล้วว่าในเรื่องของงานก็ดูลาดราวว่างานตรงนี้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับ
ค่ะ ค่ะส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะได้หินเบอร์คาน่าเขาบอกว่าช่วงนี้คิดจะบุกเบิกหรือคิดจะลงทุนอะไรถือว่าโอเคแต่ละแนะนำว่าเป็นลักษณะของงานจ็อบๆก่อนนะคะช่วงนี้นะแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องของความรัก
ครับ จ้ะ
ถามว่าเรื่องของความรักจะมีไหมเขาบอกว่าจะเป็นลักษณะของความรักใหม่ความรักที่เกิดขึ้นมาใหม่ได้ไหมได้
ครับ จ้ะ
นะคะแต่ถ้าถามว่าคุณจะอยากจะมีการตั้งครรภ์หรืออะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้นะคะ
ครับ
ช่วงนี้อาจจะมีโอกาสของการตั้งครรภ์ได้นะคะ
ครับ
เลขของในหินตัวนี้ฝังอยู่ก็คือเลข1และ2ค่ะ
ครับ ต่อไปคนวันศุกร์นะครับวันศุกร์ได้60 61 62 68และ96นะครับได้ไพ่ดีมากเลย The World นะครับไพ่แห่งความสำเร็จนะครับแต่ที่ได้มาที่เคย คนที่เคยรอนะครับ ช่วงนี้จะได้แล้วนะครับคนที่เคยรอนะครับรอว่าเมื่อไหร่จะได้ ช่วงนี้วันศุกร์ได้แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องการสมความปรารถนาแน่นอนนะครับ ไม่ว่าเรื่องของการงาน หรือเรื่องของการสื่อสารต่างประเทศอะไรได้หมดเลยนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะส่วนของอาจารย์ต่ายได้หินอิซานะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้จะเป็นช่วงของการที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่น
ครับ
คาดคะเนอะไรมักไม่เคยพลาดฝันมักเป็นจริงอยู่เสมอ
ครับ
แล้วถ้าถามถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะ
ครับ
แล้วก็อีซ่าเนี่ยเป็นช่วงของการเก็บตัวไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครอยากอยู่เงียบๆคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะและเลขของอีซ่าที่ฝังอยู่ก็คือ9และ5ค่ะ
อือฮึครับ ครับ
นะน่าสนใจนะคะ
9 และ
ต่อไปค่ะ
5 นะครับต่อไปคือวันเสาร์วันเสาร์ได้วันสุดท้ายนะครับ 70 74 75 77 78นะครับวันเสาร์ปกติเป็นคนที่ต้องขยันอดทนนะครับแล้วต่อสู้
ค่ะ
ช่วงนี้ได้ไพ่ดีมากเลย The Magician นะครับไพ่ของเรื่องของการมีลางสังหรณ์ที่แม่นขึ้นนะครับอย่างรู้ฟ้าดินเลยนะครับคิดอะไรสมความปรารถนาแล้ว ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับฝันก็จะเป็นจริงนะครับดังที่เราปรารถนานะครับการงานการเงินได้มาจากความสามารถตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับล้วนๆนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะหินเพอร์ทิโอนะคะเขาบอกว่าเป็นหินที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาราศีโชคชะตาของแต่ละคนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันพยายามสร้างกุศลผลบุญให้มากๆนะคะบุญกุศลจะผลส่งผลนำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะประมาณอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นแม้มันจะลดผลขนาดไหนแม้มันจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนมันก็จะสามารถผ่านได้หรือมีทางออกของชีวิตเกิดขึ้นมาได้เหมือนกัน
ครับ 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 ครับ
นะคะในเรื่องของความรักช่วงนี้ถามว่าอยากจะมีความรักไหมบอกว่าอย่าพึ่งใจเย็นดูๆกันไปก่อนไม่เพิ่งรีบร้อนไม่ต้องผีผามอะไรมากมายนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ
ครับ ครับ
เลขของมันก็คือเลข2กับ0ซึ่ง2ตัวนี้อาจารย์ว่าน่าจะมานะในงวดนี้นะคะ
จ้ะ
จะลองดูเนาะนะคะขอให้ทุกคนมีโชคลาภและร่ำรวยเฮงๆปังๆลองแคปหน้าจอกันไปก่อน
ครับ ครับ จ้ะ แคปหน้าจอไว้นะครับ นะครับ
1 2 3แคปเจอ
ครับ
โอเคนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
ก็ขอให้มีรอยยิ้มนะครับให้มีรอยยิ้มเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ จ้ะ
มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ คิดอะไรก็ให้สมความปรารถนานะครับและช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยนะครับก่อน
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ยังไม่ได้บอกเบอร์โทรศัพท์เนาะเดี๋ยวให้อาจารย์ต่ายบอกเบอร์
ค่ะ
แนะนำเบอร์ที่ลูกค้าสามารถหรือแฟนคลับสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้ครับ
ค่ะอยากจะบูชาหินของอาจารย์ต่ายนะคะก็สามารถ
ครับ นั่นแหละครับ
สามารถโทรเข้ามาที่หมายเลขนี้นะคะ 090 928 2626 และ ID Line 635915 อยากจะเข้า
ครับ
VIP ของอาจารย์ต่ายนะคะบูชาหิน1เส้น
ครับ
นะคะก็จะได้ VIP 3งวดนะคะ3เส้นได้10งวดนะคะตอนนี้นะและลดราคาจากราคาปกติอีก
จ้ะ ครับ
40% นะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือ
จ้ะ
เพื่อนกัน
ช่วงโควิด
นะคะช่วงของโควิดค่ะ
นะครับ
2 เดือนนะคะ
นี่ต่อโปรให้นะเนี่ย
จาก ต่อโปรให้ค่ะ เพราะว่ามีคนมาโอดควรก็เข้าใจอยู่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้เข้ายากหมากแพงกันนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าอยากจะทำบุญก็พิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญค่ะ
เดี๋ยวอีก 2-3 วันก็ได้นี่ละ เรารักกันละ <laughs> เราชนะ
เราชนะ
นะครับก็คนที่ได้ก็ดีใจด้วยนะครับแต่ใช้ให้มันประหยัดประหยัดนะครับ
เชิญค่ะของอาจารย์เตี๋ยวค่ะ ค่ะ
ของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ถ้าไม่พอก็มาขออาจารย์เตี๋ยวได้ค่ะ
อ๋อได้ครับ1 บาท <laughs> เพราะอาจารย์เล่นบาทโอเคนะครับ <laughs> ตลกอีกแล้ว <laughs> ชอบทำให้หัวเราะแฟนคลับหัวเราะอยู่เรื่อยเลยอ้าวนะครับอาจารย์เตี๋ยวเลขนี้นะครับ 088 585 2426 นะครับ ID Line คือ W9764 นะครับติดต่อเบอร์อาจารย์นี้เบอร์นี้เข้ามานะครับไม่ว่าจะเรื่องของบูชาแผ่นดวงพระราหูนะครับอยู่ที่ราคา199 บาทนะครับเสริมโชคเสริมลาภนะครับ เรื่องของเมตตา
มหานิยม
นะครับได้หมดแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเพราะอาจารย์ อธิษฐานอยู่ในนี้หมดเลยแล้วนะครับแล้วก็
อืม
เรื่องของการเรียนการสอนเรื่องของการฝากอาจารย์เป็นสะพานบุญนะครับได้หมดเลยหรือจะเช็คดวงชะตานะครับเพราะว่าการเช็คดวงเป็นการที่บ่งบอกว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเราสามารถที่จะเลี่ยงมันได้นะครับหมายถึงว่า
ค่ะ
เราอาจจะไม่เจอเลยหรืออาจจะโดนนิดหน่อยหรืออาจจะเลี่ยงแบบ
ค่ะ
คนละจากซ้ายไปขวาเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าอาจารย์เราอาจารย์จะดูกันแบบ
ค่ะ ถึงพริกถึงขิง
หาวิธีแก้
ค่ะ
นะครับ
หาทางแก้ว่าจะทำยังไง
มากกว่า
จะแก้ปัญหายังไง เพราะเรารับรองว่าไม่มีใครหนีดวงชะตา
นะครับ
หนีโชคชะตากรรมของตัวเองได้
ครับ
แต่เราจะหาทางว่าจะทำยังไงจากหนักเป็นเบา หรือไม่ให้สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นประมาณนั้น
ครับ
เราจะหาคิดค้นกันนะคะ
นะครับก็คือการเสริมว่าเราต้องอะไรแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้รับทำพวกคือบอกไปคุณก็ไปทำกันเอง
อืม
นะครับเพราะว่าอาจารย์ก็คิดว่าทุกคนทำเองทำได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องใช้เงินนะครับบางครั้งสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านก็ได้บุญแล้ว
อือฮึค่ะ
นะครับเทวดายิ่งชอบนะครับยิ่งชอบยิ่งแบบดีใจอ่ะเอาง่ายๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขนาดที่ผ่านมาอาจารย์ที่ฐานอันนี้อาจารย์ต่ายยังไม่รู้นะครับเพิ่งมาคุยรายการเนี้ย <laughs> อาจารย์อธิษฐานอาจารย์บอกว่าอยากได้เศียรปู่
อือฮึ
ที่บอกก็นึกอยู่ในใจบอกว่าถ้าได้เศียรปู่ จะบูชาเศียรปู่ขึ้นมาจริงๆแล้วอาจารย์ก็เห็นฝั่งตรงข้ามของบ้านน้องชัยเป็นศูนย์พระ แล้วก็มีเศียรปู่อาจารย์ก็ชอบก็เลยนึกอยู่ในใจว่าแต่อาจารย์ไม่มีเลข แล้วอาจารย์ก็เดินไปบ้านนั้นนะครับบ้านเขาคือเลข14
อืม
อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่มา
อืม
14ก็ถูกลอตเตอรี่14เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องบูชาเศียรปู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าราคาที่นั่นค่อนข้างสูงนะครับอาจารย์ก็จะไปดูสิ่งที่อาจารย์ชอบนะครับเพราะส่วนใหญ่ของที่เราได้เราก็ต้อง
อืม
ปู่จะดลจิตดลใจให้บูชานะครับที่เล่าเนี่ยเพราะว่า มันเป็นโชคที่ได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วเราก็บอกว่า
ค่ะ ปาฏิหาริย์มีจริง
เราว่าเราได้จากปาฏิหาริย์เพราะหลังจากที่อาจารย์อธิษฐานแล้วเนี่ย จริงๆอาจารย์อยากไหว้ครูเพราะเราอยู่ในโหราศาสตร์แล้วปกติเราก็ไปไหว้ตามครูบาอาจารย์ที่สอนเรามาทีนี้อาจารย์มีความคิดว่าเราอยากไหว้ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในบ้านเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเชิญมาก็คิดอยู่ในใจแต่มีข้อคือเหมือนกับเราบอกว่าเราอยากได้เศียรก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปข้างนอกก่อนแป๊บหนึ่ง
โอเคจบ โอเค
คุยให้พอ
<laughs> โอเคอาจารย์ต่ายเบรกแล้วเอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกัน
โอเค
ก็คือสิ่งที่มันทำบุญมันไหว้พระมันสวดมนต์
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เราอยากปรารถนาเราอยากได้มันก็จะดลบันดาลให้เราได้นะครับโดยที่
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยแต่มันได้เองโดยปาฏิหาริย์นะครับอันนี้เรื่องจริง
โอเคค่ะ
นะครับ
งั้นเดี๋ยว สุดท้ายยังไงก็อยากขอในเรื่องของ
จ้ะ ฝากไลค์
การ กดไลค์
นะก็กดไลค์นะครับ
นะคะแล้วก็กดแชร์นะคะกดติดตามที่มีระฆังสองขีดติ๊งติ๊งนะคะเพื่อจะได้ตามเพราะว่าไม่งั้น
ครับ ครับ
เวลาอะไรมาใหม่ๆแล้วหากันไม่เจอนะคะก็เป็นห่วงอยู่เพราะว่าบางทีอาจารย์ลงยังลงยัง
จ้ะ ครับ บางทีก็
บางทีลงไปเกือบจะ2 อาทิตย์แล้วอ่ะ
ครับล่าสุดก็เลขดับก็หาไม่เจอ
จ้ะ
นะครับก็แต่ดูอย่างอื่นได้แต่เลขดับหาไม่เจอเราก็งง
เนาะ เนาะประมาณนั้นค่ะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
ครับ ประมาณนี้ครับ ครับ นะ
อาจารย์ก๋วยเตี๋ยว
อ๋ออาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลขเทวดา ตามไม่ทันเลยอาจารย์ต่ายงงแล้วตอนนี้นะครับโอเคตามไม่ทันนะครับเอาเป็นว่าบ๊ายบายนะครับขอให้โชคดี
บ๊ายบายแล้วพบกับพวกเราใหม่ครั้งต่อไปค่ะไม่ขำจนหยดสุดท้ายให้มันรู้ไปเนาะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอให้มีโชคมีลาภนะครับมีรอยยิ้ม
ค่ะ